สวัสดีครับผมมาพบกับช่องชีวิตวิถีชาวสวน หลังจากเอาเข้าอหย่างออกเรียบร้อยครับ ได้เวลาว่างอะมาไถกบเฟืองไว้ ภาษาไทยคือไถกบฟาง ภาษาอีสานคือบ้านเฮาอะไถกบเฟืองครับผม เพื่อว่าเวลาตอน ถึงฤดูลงนากะ มันจะเป็นการ ฆ่าหญ้าในตัวครับผม ตอนเฮ็ดนาให้หยังหญ้าก็สิบ่หลาย เลยมาไถ ไถพรวนกบไปดีก็มาไถเทื่อเดียวตอนตอนลงนาอันนั้นบ่ work เลยครับหญ้าหลาย เรียนสูตรนี้จะให้แมวดินเฮาล้วนเฮาซุย ฆ่าเชื้อ เรียกว่าฆ่าเชื้อโรคในดินไว้ ที่แรกก็สงสัยอยู่ครับเป็นหยังรถไถใหญ่เพิ่นคือไถเก็บขอบก่อน อ่าภาษารถไถเพิ่นบอกว่าไถเก็บมุม เก็บขอบ เราจังสิไถอีกรอบหนึ่งคือไถกลับ แต่ว่าเก็บมุมก่อน อันนี้ครับขั้นตอนเพิ่นเก็บมุมไล่เก็บมุมไปก่อน ถ้าคนขับรถไถเป็นเขาเจ้าก็สิรู้จัก ถ้ามือใหม่หัดขับรถไถก็สิ นี่ครับผมลองเบิ่ง ตามนี้ครับผมเก็บมุม อ่าเก็บมุมแก่ก่อน อ่าเพิ่นนี่เพิ่นเก็บมุม ครับ หลังจากที่ไถเก็บมุมเมื่อกี้ ที่นี่ย้อนกลับของเก่าได้ครับผมบัดนี้ เออไถกบปะไถออกนี่ละบัดนี้ เนี่ยรถไถเพิ่นสิไถจังซี่ละบัดนี้เพิ่นไถกลับของเก่าแต่ว่าไถออก อ่ามันสิได้เก็บมุมให้มันเรียบร้อยมุมน้ำขางนี่ นี่เก็บมันเรียบร้อยแต่เขาไถออกเลยนี่มันกะสิบ่บ่เรียบร้อยครับผม ตามภาษารถไถ ผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ไถกบฟางไว้มีผลดี เหมือนมันจะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยให้เขาเฮาอนาคตต้นเขาฟางนี่ล่ะมันสิเน่าดีกว่าเฮาปล่อย แล้วบัดนี้เฮาก็ได้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินพร้อมฆ่าหญ้าพร้อม อืมเฮาปล่อยไว้หญ้าหนาเรื่อยๆตอนมาไถหุดไถหยังมันสิยากครับ ก็เลย มาไถกบฟางไป แต่ว่าบ่แน่ก็ช่วง ไถแล้วอาจสิมีแผนปลูก ฟักทอง ปลูกแตงปลูกหยังหลายอย่างอยู่ครับอาจสิถ้าเบิ่งตอนต่อไป เพราะว่ากับบ่ปล่อยให้เวลาเสียถิ่มนะครับ ดีกว่านอนอยู่ซื่อ พอได้ ให้มี แนวเฮ็ดครับผมดีก็ว่างใช้เวลาเปล่าอะนะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเด้อ ช่องชีวิตวิถีชาวสวน ช่องน้อยๆหาเช็ดใหม่แหละครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ